สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้อง Winya ก็ต่อเนื่องเลยนะครับ คลิปที่แล้วก็พาไปเบิ่งสะพานข้ามแม่น้ำเนาะ สะพานข้ามแม่น้ำ แม่น้ำพอง ระหว่างบ้านโนนอินแปงกับบ้านหนองแต้นะ เบิ่งน้ำไหลแฮง แล้วก็เอฟซีเพิ่นก็บอกว่าพี่ Winya ไปเบิ่งน้ำเขื่อนหนองหวายให้แน่ ในเมื่อเขื่อนอุบลรัตน์เพิ่นระบายน้ำสวินเวย์ขนาดนั้น แล้วระบายทั้งน้ำไอ้ตรงช่องผลิตกระแสไฟฟ้านะครับ แล้วน้ำมันหลายขนาดนั้น แล้วเขื่อนหนองหวายสิเป็นจั่งใด มันล้นเพะไปแล้วว่ามันเป็นทะเลเรียบไปเบิดเลยซั่นว่านะครับ Winya พาเที่ยวก็จัดให้นะครับนะ เริ่มคลิปจาก เขาเอิ้นอิหยังก็ครับ อยู่ตรงนี้นะครับ ไอ้ตลาดหินกองนะ <laughs> ตลาดหินกอง ออกจากบ้านห้วยเสือเต้นออกมานะครับ ก็มาโผล่มายูเทิร์นรถกลับนะครับ หันหลังให้ทางเมืองอุดร หันหน้าเข้าทางเมืองขอนแก่นนะครับนะ ถ้าพี่น้องเคยมาก็คงสิฮู้นะ ถนนมิตรภาพนะครับ มาโผล่ตรงถนนมิตรภาพนี่นะครับนะ นะครับ แต่ว่าหันหน้าไปทางขอนแก่นเด้ครับ ตอนนี้เด้อ สิบ่แล่นเลนในดอก เลนคู่ขนานออกไปเนาะ สิไปเบิ่งน้ำเขื่อนหนองหวายว่าเป็นจั่งใดแน่ แต่ว่าน้ำเขื่อนอุบลรัตน์นี่เขาเจ้าระบายนะครับ ระบายแบบเต็มที่นะครับ ระบายแล้วนะครับ เขาเจ้าระบายแล้วตอนนี้เนาะ นะครับ เดี๋ยวไปติดตามว่าเขื่อนหนองหวายเขาเป็นจั่งใดแน่ น้ำมันสิล้นบึ้มบึ้มบ่ หรือมันสิเป็นสภาพจั่งใด หรือว่าน้ำมันลวงเป๊ะท่วมลำน้ำพองไปแล้วนะครับ แล้วพี่น้องทางใต้น้ำพองทางพุ้นเป็นจั่งใดแน่บุเนาะครับเนาะ นะครับ ก็อยากไปติดตามอยู่นะครับเนาะ แต่ช่วงนี้ก็ยากนะครับ ยากเรื่องนำไฮ่นำนา มื้อนี้ก็ส่งหลานไปโรงเรียนแล้วก็ไปตัดหญ้าอยู่นาพองนะครับ โอ้ย หญ้าหลายง่ายนะครับ ข้าวก็งาม ย่านน้ำท่วมอยู่ปีนี้ก็ได้ เพราะข้าวมันงามโพดนะครับนะ อ่ะ ตอนนี้ก็ใช้ถนนมิตรภาพหมายเลข 2 หันหน้าไปทางทิศใต้นะครับ หันหลังทางทิศเหนือ หันหลังให้ทางเมืองอุดร หันหน้าไปทางเมืองขอนแก่นพุ้นล่ะครับ เห็นป้ายบ่น้อ ป้ายแหล่ๆ พุ้นล่ะนะครับ หวังว่า Winya คิดว่าพี่น้องคงสิเที่ยวดูอยู่ดอกเส้นนี้นะครับนะ นะครับ นั่นขอนแก่น นั่นหมายเลข 2 AH 12 อ่ะล่ะนะครับ นะครับ นั่นล่ะ ขอนแก่นก็ตรงไปพุ้นเลยครับ ตอนนี้ Winya แล่นคู่ขนานนะครับเนาะ แล่นคู่ขนานจั่งบ่ได้ออกมานะครับ แล่นกันออกไปเลยเนาะ ก็ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งดูอยู่ดอก แต่ว่าเฮาแฮ่งตามสถานการณ์เรื่องน้ำเนาะ เฮาจั่งใดก็ต้องมาถ่ายอยู่แล้วล่ะนะครับ รายงานให้พี่น้องติดตาม รายงานให้พี่น้องทราบอยู่ทุกมื้อแฮ่งดีๆ เนาะ พี่น้องก็สิได้ทราบนำนะครับ ว่าเป็นจั่งใดแน่นะครับ คันสิไปขอนแก่นขึ้นทางพุ้นเด้อครับเด้อ อันนี้แล่นคู่ขนานมาเพื่อสิออกไปเขื่อนหนองหวายนะครับเนาะ นี่ครับ ไปชมกันดูสินะครับ เป็นจั่งใดเนาะ เขื่อนหนองหวายน้ำไหลจาดจาดบ่นะครับ โอ้โห ใต้สะพานเป็นตลาดไปเลยเด้พี่น้องนะครับ นี่เขื่อนหนองหวายนะครับเนาะ เขื่อนหนองหวายนี่ โอ้ น้ำจนๆ แล้วครับนะ เห็นบ่ นี่สะพานเด้อครับเด้อ สะพานข้ามลำน้ำพองเนาะ โอ้ เอิดเติดเลยล่ะพี่น้องเอ้ย เห็นแล้วเอิดเติด เอิดเติด ตรงนี้มีตลาดนัดนะครับ โอ้ย ร้านกาแฟ ปลาหมึกย่างก็มีพุ้นน่ะนะครับ โอ้ นั่งกินกาแฟรับบรรยากาศนะครับเนาะ ชิลๆ บรรยากาศชิลๆ เด้อพี่น้องเด้อ มาลองเบิ่ง มานั่งเบิ่งก็ได้นะครับ บรรยากาศยามมื้อแลง หลังจากเลิกงานเลิกการแล้วก็มานั่งกินกาแฟ พุ้นน่ะ น้ำโตนตามๆ อยู่ เขื่อนหนองหวายนี่ล่ะพี่น้อง เห็นปะ น้ำยังโตนจากจากอยู่ โอ้ นะครับ โตนลงบักแฮงเลยพี่น้อง โอ้ย อูดลูดเลย โอ้ พุ้นน่ะ เป็นทะเลไปเบิดเลยพี่น้อง <laughs> เอา เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งพี่น้อง เข้าไปจอดหาหม่องจอดดีๆ กันเนาะ หาหม่องจอดดีๆ กันครับ พุ้นน่ะ โอ้ นะครับ เอา ถ่ายพี่น้องเบิ่งนำ โอ้ ว่าสิจอดหม่องนี้บ่เวิร์กเว้ย เขาเจ้ามีหยังอะ มาดูน้ำล้นนะครับ เปิดเพลงตึบๆ อยู่เพียนะครับ มันก็เลยสิถ่ายบ่ได้เสียง <laughs> นะครับ เสียงเพลงกันสิเข้าเนาะ ไปหาจอดดีๆ กันนะพี่น้องเนาะ ไป เดี๋ยวหาหม่องจอดกันเข้ากันเนาะ นะครับ นี่ก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวอีกแห่งหนึ่งนะครับ เขื่อนหนองหวายนี่ ที่เที่ยวที่นั่งชมนะครับ ตรงนี้อีกหม่องหนึ่งคือกันนะครับเนาะ เดี๋ยวหาหม่องจอดจะเข้ากันนะครับ แค่ลงจากรถมาก็ได้ยินเสียงแล้วพี่น้องเอ้ย เรียบร้อยนะครับ อย่างที่คาดคิดไว้เลยนะพี่น้อง ตรงนี้บ่มีน้ำโตนให้เห็นแล้วนะครับนะ Winya เคยบอกว่าในเมื่อเขื่อนอุบลรัตน์ระบายน้ำขนาดนั้นนะครับเนาะ มันก็ต้องเป็นสภาพแบบนี้แหละครับ แหล่งช็อปอยู่ตรงนี้ หรือร้านอาหารอยู่จุดนี้นะครับ กลายเป็นทะเลไปแล้วนะครับพี่น้อง กลายเป็นทะเลไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โอ้ย นะครับ นี่นะครับ เบิ่งเขื่อนหนองหวายนะ เขาเอิ้นว่าฝายหนองหวาย ฝายตัวนั้นคือกั้นไว้ระดับเอาน้ำนำไปใช้นะครับนะ โอ้ย น้ำพองก็นอนขึ้นสูงหลายนะครับ ถ้าน้ำหนองหวายหรือเขื่อนหนองหวายลดระดับลงอีก น้ำก็สิบ่สูงปานใดนะครับเนาะ ก็สิโตนตาดลงไปเลยนะครับ ปลานี่บ่ต้องห่วงนะพี่น้องเนาะ ปลานี่เห็นพี่น้องเขาหว่านหงหว่านแห อ่ะ เดี๋ยวลงไปเบิ่งข้างล่างเนาะ จั่งใดเนี่ย บ่ทราบว่าร้านกำธรปลาเผาเพิ่นยังอยู่บ่นะครับ ก็บ่อยากไปรบกวนเพิ่น <laughs> ไปยามใดเพิ่นก็ดีนำนะครับ FC Winya นะครับ FC ตัวยงของ Winya เลยนะครับ ไปยามใดเพิ่นก็ เดี๋ยวเลี้ยงกาแฟแหน่ โอ้ยเนาะ เกรงใจเพิ่นนะครับนะ คันมาฮอดแล้วก็บ่ไปหาก็จั่งใด งวดที่แล้วก็บ่ไปหาฮอดเพิ่นเนาะ ลงมาฮอดนี่แล้ว เบิ่งเด้อครับ น้ำนี่บ่กระโจนนะครับ กระโจนบ่หลายแล้ว ใกล้จะเสมอแล้ว ก็บ่งบอกว่าน้ำพองอยู่ใต้เขื่อนหนองหวายลงไปนี่ก็เริ่มหนุนสูงขึ้นแล้วนะครับ เริ่มหนุนสูงขึ้นนะครับ โอ้ เขาเจ้าหว่านแหได้บ่เนาะ โอ้ เขาเจ้าก็ไปหว่านไกลทางพุ้นเนาะ มันบ่ติดนั่นบ่เนาะ <laughs> โอ้ย สิเป็นตาม่วนเลยพี่น้องเนาะ เอาผู้หว่านอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวสิลงมาใกล้ๆกันเนาะ น้ำแห้งมากนะครับนะ สมแล้วที่ว่าเขื่อนอุบลรัตน์เพิ่นระบายน้ำลงมา หนึ่ง สปริงเวย์ แล้วก็ โอ้ย เห็นปลาโดดพี่น้อง โดดพักๆ น้ำมันแห้งเนาะ น้ำมันแห้ง ปลาอาจจะขึ้นบ่ไหวเนาะ สำหรับปลาใหญ่ขึ้นได้อยู่แล้วเนาะครับพี่น้อง ได้บ่น้อ บ่ได้นะครับ แสดงว่าปลามันก็สิ น้ำเขาจะปล่อยแล้วแต่โดนแล้วนะครับนะ ก็ขอบคุณ FC ที่เพิ่นแนะนำให้มาติดตามนะครับ ก็ปรากฏโน่นนั่นนะครับ ท่วมไปเบิดแล้วนะครับ ตรงนี้ก็ท่วมไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้สวนอาหารไปนี่ก็สิท่วม พี่กำธรก็สิอยู่หั่นอยู่คือใดจึงอยู่ร้านเนาะ ร้านเพิ่นเปิดบ่ฮู้นะครับ บ่แน่อาจจะย่างไปเบิ่งก็ได้นะครับเนาะ ย่างไปชมๆเบิ่งนะครับ เดี๋ยวไปลงเบิ่งใกล้ๆนะพี่น้องเนาะ ไปเก็บภาพใกล้ๆให้พี่น้องเบิ่งนำเนาะ เบิ่งตรงโน้น แนมไปบ่เห็นฮอดฝาย เห็นบ่ครับพี่น้อง น้ำเขาเจ้าระบายแฮง บ่แม่นแต่น้ำเขื่อนอุบลรัตน์อย่างเดียวนะครับ น้ำจากห้วยหนองคลองบึงของจังลำห้วยยาง ตรงใกล้ๆบ้าน Winya เองก็ไหลล้นท่งล้นท่ามา ฮ่อมหนองผือ ฮ่อมหนองแค ฮ่อมห้วยยาง เฉพาะที่เห็นๆนะครับ เฉพาะฝั่งนี้ก็ห้วยทราย โนนจิก ทุ่งโป่งเนี่ยก็มีแต่ฮ่อมเนาะ มีแต่ฮ่อมแต่ห้วย ไหลลงจากภูเลยครับ ไหลลงจากภู ทางห้วยทรายฝั่งโน้นนะครับ กับห้วยทราย ห้วยคุ้มมุม ห้วยต่างๆนะครับ ลงมาอีกมากมายนะครับ ขนาดฝนตกบ่ได้หนักเด้ครับ แต่ฝนตกหนักๆ สิสากันกว่านี้นะครับเนาะพี่น้อง ไป เดี๋ยวลงเบิ่งข้างล่างครับ จับภาพนะ ไปจับภาพให้พี่น้องเบิ่งครับ ครับ มาอยู่จุดนี้ว่า โอ้ นะครับเนาะ พี่น้องลองคิดเบิ่งดู น้ำที่มันไหลลงสิ สภาพที่เราเห็นแบบนี้แม่นบ่ มันไหลอยู่เบิดมื้อเบิดเว็นเบิดคืนนะครับ อุ้ย เป็นน้ำเท่าใดพี่น้อง เป็นน้ำมากมายมหาศาลนะ เกิดมันไหลแบบนี้อยู่บ่ปีบ่ชาติ น้ำมันไหลไปไสเบิดพี่น้อง บอก Winya พาเที่ยวนะ มันไหลลงไปอยู่ไส มันคือบ่ท่วมมานะครับ อ้าว ขอขอบคุณ FC ที่ให้แนะนำมานะครับเนาะ ก็ปรากฏว่าตรงนี้นะครับ ตรงนี้มันก็สิบ่ได้เป็นกระโจนแบบสูงแล้วเด้ครับ บ่ได้โจนแบบสูงแล้ว เอ้า ปึ๊บ โอ้ย <laughs> โอ้ ม่วน ม่วนไปนำเลยครับ <laughs> แล้วน้ำมันแห้งแล้วมีโขดหินเนาะพี่น้อง พี่น้องสิเห็นนะว่า อยู่ด้านล่างเนี่ยมันเป็นหินนะครับ โขดหินโคโมเคเมนะครับ โอ้ ร้านค้าเพิ่นคือสิปิดแล้วนะครับ มันบ่มีหม่องนั่งเนาะ น้ำมันอาจสิแห้งนะครับ เบิ่งดูพี่น้อง เป็นตาย้าน ตาย้าน คันปลาตัวใหญ่มันบ่ย้านนะครับ มันโดดพุ่งไปเลยนี่ ไปได้เนาะ ปลาน้อยอาจสิขึ้นบ่ทันได้เนาะ แสดงว่าเพิ่นอาจสิห้ามเนาะนะครับ ด้านเทิงนี่เพิ่นอาจสิห้ามบ่ให้ประชาชนไปหาปูหาปลาเนาะ มันอาจจะอันตรายเนาะนะครับ นี่เบิ่งดูพี่น้อง เป็นตาย้าน ตาย้าน เนาะ พี่น้องอาจสิได้ยินเสียง Winya หน่อยๆ เนาะ เพราะว่าเสียงน้ำมันดัง ขนาดขี่รถลงมาตรงสะพานได้ยินเสียงแล้ว คิดเบิ่งดูครับเนี่ย ความยาว โอ้ย เอฟซีผู้ใดสิฮู้จักได้น้อนะครับ ว่าความยาวของจุดนี้ไปฝั่งนั้นนี่จักเมตรนะครับ คือบ่มีรายละเอียดให้อ่านนอนะครับ ความยาวนี่จักเมตรนะครับ บ่มีรายละเอียดเนาะครับ Winya พาเที่ยวก็บ่มีรายละเอียดนะครับ ว่าความยาวของเขื่อน ตรงกั้นน้ำของเขื่อนหนองหวายจุดนี้บ่ฮู้จักว่าจักเมตรนะครับ ไม่ต่ำกว่า 100 เมตร 120 เมตรเนาะ ได้บ่นะครับ โอ้ย โดด ปลาไหมครับ โดดดงแล้วนะ โอ้ สวยงามเลยครับ โอ้โห สวยงามมาก สวยงามมาก น้ำตัวใหญ่ๆ โดดคือสิงามเนาะ โอ้ย หลายพี่น้อง ปลาแม่โดดไหม ดุ้งดิ้งดุ้งดิ้งขึ้นนะครับนะ กะผู้เขาเจ้าหว่านแหเขาเจ้าก็บ่กล้ามาหว่านพอหนึ่ง โอ้ย พูดอะ ปลาโดดนะครับ โดด โดด นี่นะครับ ได้บ่น้อนะ หว่านแห ได้บ่ <laughs> โอ้ยเนาะ น้ำมันแห้งเนาะ มันก็จะบ่ได้ง่ายๆ แหละครับปลา เพราะมันอาจสิล้าไปแล้ว เพราะน้ำเขาเจ้าระบายมาหลายมื้อแล้วนะครับนะ ขอบคุณเอฟซี Winya พาเที่ยวที่เพิ่นอยากเห็นว่า ในเมื่อเขื่อนอุบลรัตน์ระบายน้ำ สปิลเวย์ระบายน้ำช่องผลิตกระแสไฟฟ้า ผมว่านะ เขาเจ้าระบายแบบนี้ก็ถือว่าดีนะครับ ถ้าเกิดว่ามีพายุมาช่วงเดือนสิงหา กันยา ตุลา 3 เดือนอยู่ข้างหน้าเฮา เกิดว่ามันมาแบบบ่ลืมหูลืมตานี่เดือดร้อนแท้นะ ผมว่าทางเจ้าหน้าที่เขื่อนอุบลรัตน์ท่านก็คงคิดหรือวิเคราะห์นะครับ เพิ่นอาจจะติดตามข่าวสารนะครับ หน่วยงานราชการก็ต้องมี เขาเจ้าว่าจั่งใดอะ การสื่อสารนะครับ กับกรมอุตุว่าพายุจะเข้ากี่ลูก กี่ลูกใหญ่ลูกเล็กยังเท่าใดแม่นบ่ครับเนาะ เขาเจ้าก็สิฮู้อยู่แล้วเนาะ เขาเจ้าก็บ่อยู่ซื่อดอกครับนะ เอาสรุปนะครับว่าน้ำเขื่อนหนองหวายจุดนี้นะครับ ในเมื่อเขื่อนอุบลรัตน์ระบายน้ำลงมาแบบนี้นะครับ ก็ตกลงนะครับ เขื่อนหนองหวายจุดนี้เป็นทะเลไปเรียบร้อยนะครับเด้อ เป็นเรียบร้อยไปแล้วนะครับ แต่ว่าปีก่อนนู่นน่ะพี่น้อง ปีก่อนพุ้นเด้ ต้นสำสาพี้เด้ครับพี่น้อง พี้เด้ ริมของคนนั่งพี้เด้นะครับ จุดพี้เด้ครับ โอ้ นะครับ เพิ่นหว่านแหน้ำเลิก น้ำมันแห้งนะครับ น้ำแห้งมากนะครับ ก็เริ่มเป็นทะเลไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง เป็นที่เรียบร้อยไปแล้วนะครับ บ่มีน้ำตกงามๆ ให้เบิ่งแล้ว มีแต่น้ำโตนบึมๆ ซื่อ เสียงดังพร้อมนะครับเนาะ นี่แหละครับ ขอบคุณเอฟซีเพิ่นอยากเบิ่ง Winya พาเที่ยวคนเก่าคนเดิมก็มาทำหน้าที่ ทำหน้าที่ให้เอฟซีได้ดูได้เห็นนะครับ เอฟซีอยากดูอยากเห็นอะไร ลองคอมเมนต์เข้ามาในเด้อครับเด้อ นะครับ ถ้าผมมีเวลาผมสิไปนะครับ เพิ่นเอฟซีผู้หนึ่งก็เพิ่นอยากให้ไปเบิ่งระหว่างอำเภอพระยืนไปอำเภอมัญจาคีรี ถนนกำลังขยายนะครับ ครับ ก็รอชมนะครับ ก็ติดตามให้กำลังใจกันไปเรื่อยๆ Winya พาเที่ยวว่างมื้อใดก็สิไปให้พี่น้องเบิ่งนะครับเนาะ ให้แล้วไว้ แล้วเวียกแล้วงานจักหน่อยเนาะนะครับ นี่มาเขื่อนหนองหวาย เอฟซีอยากดูเขื่อนหนองหวาย เป็นตาย้านส่ำใดพี่น้อง บึ้มบึ้ม นะครับ บรรยากาศที่เขื่อนหนองหวายนะครับเนาะ เขื่อนหนองหวายก็เป็นแลนด์มาร์คอีกแห่งหนึ่ง น่าเที่ยว น่ามานั่ง น่ามากินอาหารนะครับ ร้านอาหารก็มี ถ้าเกิดหน้าแล้งนี่มันสวยงามมากในจุดนี้นะครับ หน้าแล้ง สวนอาหารมันมีแพรองรับ อาหารรองรับนักท่องเที่ยวอยู่แล้วนะครับเนาะ ตอนนี้น้ำมันแดงอาจสิบ่สวยงามนะพี่น้องเนาะ นะครับ เอาลองเบิ่งจักบาท <laughs> เออ เอามันหมานจักบาทนี่เนี่ย เอามันหมาน มันหมาน เอิบ เออ เอาละครับ ได้ปะ มาลองลุ้นกัน บ่แน่นี่ครับ ปลาอาจสิมาเคลียร์อยู่ตัวนี้ เพราะว่ามันแห้ง น้ำแห้ง ปลาสิไปบ่ได้ มันสิมาเกาะอยู่ตรงนี้เนาะ เขาจะเฮ็ดเขื่อนกันไว้ไหมครับ เอาก้อนหินมาตั้งไว้ บ่ให้มันมาเซาะเนาะ เซาะตลิ่งพังเนาะ เดี๋ยวลองมึงสิได้ปลาบ่นะครับ น้ำมันลวงมาโดนแล้วครับ เป็นเดือน 2 เดือนแล้ว ปลาอาจสิชินแล้วนะครับนะ บ่มีนะ <laughs> บ่มีครับ มันก็ยังว่ามันแหถี่นะครับเนาะ อ่ะ ครับผม จะได้แน่บ่ได้แน่ล่ะ หว่านแหสิได้กู้เที่ยวกัน ว้าย นะครับ ปลามันก็เมื่อยก็ล้าแล้วนะครับ ปลามันก็ขึ้นมาบ่เซาแล้วนะครับนะ ไป ไปเบิ่งด้านล่างจักหน่อยพี่น้อง เบิ่งดูนะครับ ฝากถึงเอฟซีทุกท่านนะครับ อยากจะมาชมนะครับ บรรยากาศน้ำเขื่อนหนองหวายนะครับ ไหลแฮงๆ เบิ่งดูมันไปบ่ได้แล้วเด้ครับ ปกติ Winya พาเที่ยวสิลงไปนี่ย่างไปหาเขาเจ้าอยู่โขดหินพุ้นเด้นะครับ อยู่โขดหินย่างไปได้เบิดนะครับ แต่ปัจจุบันนี้เป็นทะเลเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เอาเบิ่งเพิ่นสิหว่านแหอีก เอา ปั๊บ ลองเบิ่ง <laughs> เอา นะครับ ผู้หว่านแหก็อยากได้ปลาเนาะ ไปปิ้งไปหยังเนาะ ปิ้งกับตำบักหุ่งแซ่บอยู่เด้ ปลาสดๆ นะครับเนาะ นะครับ ครับ บรรยากาศนะครับ ก็ขอบคุณเอฟซีเพิ่นที่แนะนำมา อยากมาเบิ่ง Winya พาเที่ยวก็จัดให้ เพราะว่ามันอยู่ใกล้บ้าน Winya 20 กว่าโลหนึ่งนะครับ จากบ้าน Winya มาเนาะ มันก็บ่ไกลนัก ก็พอมาได้ อันไกลๆ นี่ก็ต้องใช้เวลานะครับเนาะ พอไปมันก็จะมีค่าใช้จ่ายนะครับ ค่าใช้จ่าย ค่าอยู่ ค่ากิน ค่าน้ำมันเฮาเนาะ อย่างไปอำเภอมันจานี่ก็เป็น 100 กว่าโลนะครับเนาะ มันก็ไกลเนาะ ก็ใจเย็นๆ นะครับเด้อ ใจเย็นๆ ทุกคนนะครับ เอฟซีทุกคน ที่ Winya พาเที่ยวอ่านคอมเมนต์แล้ว Winya กับพาเที่ยวก็สิพยายามตามไปถ่ายเก็บภาพบรรยากาศมาให้พี่น้องเบิ่งนะครับเนาะ จั่งมาจะเบิ่งเขื่อนหนองหวาย ก็ยังก็มาเก็บให้เบิ่งแล้วนะครับ เขื่อนบ่รัดเปิดระบายสปิลเวย์ก็ไปตามเบิ่งแล้ว ต่อไปอาจสิตามเหนือเขื่อนนะครับ ไปตามทางเหนือเขื่อนนะครับ ต่อไปนะครับเนาะ นะครับ Winya พาเที่ยวก็สิติดตามให้พี่น้องเบิ่งนะครับ เอ้า เบิ่งสิหว่านแหได้บ่ อยากลุ้นนำเพิ่นนี่ครับ เอิบ ฟับ มันเป็นหลุม <laughs> แหบ่ใหญ่เลยล่ะ แหน้อยๆ นะครับ <laughs> โอ้ย น้ำแฮงครับพี่น้อง เป็นตาย้านเนาะ ก็ตกลงสรุปเลยนะครับ ขอบคุณเอฟซีทุกท่านทุกคนเลยนะครับ ที่ติดตามให้คอมเมนต์ Winya นะครับนะ ก็ติดตาม Winya พาเที่ยวไปเรื่อยๆ นะครับ สิพาติดตามเหนือน้ำหม่องใดแน่ ล่ะพี่น้องอยากไปเบิ่งถนน โอ้ย พี่น้องเอ้ย ปลามาโดดนี่ตัวใหญ่ อยากไปเบิ่งถนนอำเภอกระนวน กำลังขยายถนน เดี๋ยวผมมี Winya มีเวลาสิก็ไปเที่ยวพี่น้องเนาะ คลิปนี้ก็ขอบคุณพี่น้องหลายๆ นะครับ ที่ให้กำลังใจนะครับ คลิปหน้าเราเจอกันใหม่นะครับเด้อ คลิปต่อไปเฮาสิพาไปเที่ยวไส ไปเบิ่งไส หรือติดตามน้ำม่วนใดจังใด คอยติดตามนะครับเนาะ คลิปนี้ สวัสดีครับผม